นี่ครับ มีสีเขียวนิดนึงนะครับ โอ้ มาจากดินเขียวนิดนึงนะครับ นี่ทุกคน ได้มาแล้วครับ โอ้ นี่เหมือนงาช้างเลยครับ นี่ทุกคน นี่ กว่าจะเอาออกได้
ช้างมันก็เกี่ยว
นี่นะครับทุกคนครับ ป่าครับ ป่าไผ่ ป่าซางเนาะ ที่เรามาขุดหน่อไม้นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปหากอนู้นกันนะครับ นี่ครับ <laughs> สุดยอดอะ เนี่ย เราจะไปหากอนั้นนะครับ ไปดูว่ามีหน่อไม้หรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคนครับ พ่อบอกว่ามันแตกนะครับ ดินแตก นี่ดินแตกแบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าจะมีไหมครับ ต้นนี้มา นี่ครับ นั่นแหละครับ พ่อบอกว่าดินแตก มาหาขุดดูก่อน ว่าเราจะเจอไหม นี่ไง นี่ไงครับทุกคน ร้ายกาจมาก สังเกตดูดินแตก แล้วเราก็ขุด ก็เจอนะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ นี่ หน่อไม้หางขาวๆมาอีกแล้ว
ตั้งก่อนนะ เดี๋ยวหางทัดตรงนี้ ถ้าหางเก้าใหญ่นี่นะ
นี่ ใหญ่ๆ
หางเก้าใหญ่นี่นะ เดี๋ยวหางทัดก็จะใหญ่กว่านี้
เรามาดูหางต่อไปนะครับ ว่ามันจะโตไหม นี่เจอแล้วครับ ขาวๆครับ นั่นแหละครับ
เจอแล้ว
เออ ใหญ่อยู่ นี่ สวยๆ ขาวๆ อร่อยแน่นอนครับ หน่อซางครับ รับประกันเลยครับ ความหวานอร่อยครับ นี่เป็นหน่อซางป่านะครับ ไม่ได้ปลูกเองครับ ทุกคนครับ ออกตามธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ
ป่าไกล
<laughs> เสียอย่างเดียวครับ เดินไกลไปหน่อยครับ นี่ครับ
ขาว
ดูอีกว่าจะมีอีกไหม ขุดอีกนะครับ ว่าจะเจออีกหางไหม
นี่
นั่นไง เจอแล้วครับ เออ ใช่เหรอ
นั่นก็
อ๋อ นี่ไงครับ ขาวๆ
มันไม่ไหน หางนี่ต้องออกแค่
โอ้ อันใหญ่ อันใหญ่นะครับ ทุกคนครับ ขาวๆ นั่นแหละครับ อันที่อยู่ล่างสุดมักจะอันใหญ่ ใหญ่ๆ อวบๆ เลยครับ อันนี้ครับ เราต้องเบิกทางก่อนนะครับ ขุดเบิกทางหาหัวมันก่อนนะครับ เราถึงจะเอาออกง่ายนะครับ หาปลายมันก่อน เจอแล้ว นี่ครับ โอ้ ใหญ่ๆ เลยครับ อวบๆ เลยครับ นี่ครับ นี่แหละครับหน่อนางดิน ปีหนึ่งจะได้กินหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงประมาณเดือนนี้แหละครับพฤษภาปลายเดือนพฤษภา ถึงเดือน มิถุนายนนะฮะ ยังไงอันนี้ โอ้โธ่ โอ้ทุกคนครับนี่ครับอันนี้ใหญ่จริงครับ โอ้ขาวครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับเสียงแมลงดังไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับอยู่กลางป่าเนาะเสียงแมลงก็ดังหน่อย นี่ครับ กลางป่ากลางเขาจริงๆ
อันนี้มันซอกก็จะได้ไปไอ้
ต้องเสียสละป่ายไปละปอ
คือนี่ คือนี่นะ
นี่ไง กว่าจะเอาออกได้ งั้นนั่นล่ะขาวๆใหญ่ๆอีกแล้ว อู้ไงหนอนี่ มาคราวนี้ ได้หน่ออวบๆเยอะเลยครับ เสียง โอ้โห สวย
หาง
นี่ด้านล่างยังมีอีกนะครับทุกคนครับ เราจะเปลี่ยนมุมกล้องดู นะครับด้านล่างก็มีอีก นี่สองต้นนะครับ โอ้โห
มันถึงตึ้ง
ขุดว่ายากแล้วนะครับเอาขึ้นมาจากดินก็ยังยากอีกนะครับ โอ้โห นี่แหละครับไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ เริ่มขยับนิดหน่อยแล้ว นี่ครับทุกคนได้มาแล้วครับ
งาช้าง
นี่เหมือนงาช้างเลยครับ นี่ทุกคน งอครับสีเหมือนงาช้างเลยครับ สีขาว ดังกี่รอนอ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองกินดูนะครับ รสชาติเป็นไง
หวาน
หวานครับทุกคน หวาน กินสดๆก็หวานครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราตัดเอาแข็งๆออก แล้วก็ไปใส่กระสอบนะครับนะ นี่นะครับ ป่านอ ตอนนี้เนี่ยครับ พอเจอแล้วนะครับ ต้นแบบนี้ครับผม เราไปดูกันว่ามีไหม หน่อไม้ขาวๆจะมีไหมครับ
โอ้ มันก็ลัด มันก็ล่ำ
นี่ พ่อบอกว่าแบบนี้แหละ จะมีหน่อไม้สองต้นนี้ เรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวขุดดูนะครับ มันก็จะรกๆหน่อย นี่ โอ้ นี่ไงครับ เจอแล้วครับผม แหม สายตาเฉียบคมครับ นี่ ขาวเลยครับ นี่ครับ แต่อันนี้มันเริ่มจะโผล่ขึ้นดินแล้วนะครับ สีจะมีสีเขียวปนนิดหน่อย ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อวบ นี่ นี่ครับ อันนี้มีสีเขียวนิดหน่อย มันโผล่แล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ นี่ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ มีสีเขียวนิดนึงนะครับ ถ้าโผล่ขึ้นมาจากดินแล้วจะมีสีเขียวนิดนึงนะครับ โอ้โห ใหญ่ครับ